หรือรสแห่งธรรมะ หลวงตาสามารถ อยู่กับในกระต๊อบเนี่ย ไม่ต้องไปไหนก็ได้ อยู่ตลอดจนถึงวันตายก็ได้ นี่คือความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนของชีวิตหลวงตา ปกติหลวงตาเนี่ยโอ้ยอยู่วัดไม่ติดหรอก เดี๋ยวก็ไปเที่ยวนนเที่ยวนี่เหมือนคนทั่วไป แต่หลวงตาจะหนักกว่าคนทั่วไป แต่ทุกวันนี้ตั้งแต่ฝึก กลับอยู่เฉยๆได้ตลอด ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปขนขวายอะไรเลย นี่แหละเขาเรียกรสแห่งธรรมะคือความสงบ เขาชวนไปเที่ยวโน้นเที่ยวนี้ไม่ไป สอบไปไว้ในโขดหินบนก้อนหินแล้วก็ปล่อยน้ำซะแล้วก็น้ำก็ตกลงมา มันก็แค่นั้นแหละหลวงตาว่า ไปอยู่ที่ไหนมันก็เหมือนเดิม จริงๆหลวงตากลับไม่เห็นความสวยงาม กับเห็นความเป็นธรรมดาของปกติ แต่ความอัศจรรย์ของความปกติความสงบนี้อัศจรรย์มาก นี่คือการหยุดแสวงหา ไม่มีคนบ้าที่ไหนหรอกไปฝึกจนตัวเองตายเนาะ อย่างเงี้ยก็ว่า แต่หลวงตาฝึกจริงๆแล้วก็ตายจริงๆนะเอาให้มันตายเลย ช่วงที่หลวงตาเดินทางมาเมืองอุบลใหม่ๆก็ไปอยู่ถ้ำอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพร มีกฎเล็กๆนะกฎ มีมุ้งกฎไปอยู่ไหนก็กางกฎอยู่สบายเนาะ ซึ่งไม่มีใครรู้จักหรอก จนมาอยู่ห้วยหลวง ที่ช่องเม็กเนี่ย เมื่อปี ห้าแปด มาปีห้าแปด ก็นับเวลาก็สิบปี ปีนี้หกแปด มาก็ทำกระต๊อบเล็กๆอยู่ มุงหญ้า ก็อยู่อย่างนั้นแหละ รู้สึกมีความหรูหรามากช่วงนั้น ความหรูหราของกุฏิหลวงตา ซึ่งมีแค่อันหนึ่งแล้วก็มุงหญ้า ขออย่างเดียว ฝนตกไม่รั่วละรู้เลยสำหรับเรา ซึ่งส่วนมากเวลาเดินก็ไม่ค่อยได้ใส่รองเท้าตีนก็เลยหนา มือหลวงตาเนี่ยก็ปูด ตามหนังผิวหนังนี่ก็จะปูดเป็นเม็ดขึ้น เข่าก็จะหนา แถวๆนี้หนาแตกหน้าหน้าหนาวมาเลือดไหลเลยเลือดซิบ ผิวเนี่ยดำไหม แต่ก็มีความสุขมาก <laughs> สงบมาก ชอนมาอยู่ให้หลวงปีที่เข้าปีที่สองมั้ง ก็เริ่ม เริ่มมีคนเข้ามาหา ครูบาดล กรุงเทพอีพิง อีพิงเนี่ยโอ้โหเป็นอุบาสิกาคนแรก พระบวชใหม่โยมอยู่ในวัดอีพิงนี่เป็นนางฟ้าเลยเพราะมีคนเดียวตอนนั้น ซึ่งก็อยู่กุฏิมุงหญ้าอยู่เหมือนเดิม อยู่จน มีโยมเขา เห็น มุงหญ้ามันก็จะรั่วมั่งมี โน่นมีนี่เขาก็เลยอยากขอเปลี่ยนหลังคาเป็นกระเบื้อง อ่ะ ก็ก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนเนาะก็เลย เปลี่ยนจากหญ้าเป็นกระเบื้องแต่กุฏิหลังเดิมนั่นแหละ ไม่แบบก็อยู่อย่างนั้นนะเนาะ จนครบห้าปี จนครบห้าปี นี่แหละคือนิสัย ถ้าปกติ หลวงตาอยู่ไม่ไม่ถึงปีหรอก ก็อยากไปแสวงหานั่นหานี่อยู่เรื่อยไปเห็นโน่นเห็นนี่ ถ้าจิตมันสงบจริงๆอะนะ จิตใจสงบจริงๆถ้าจิตมันไม่คิดจริงๆอะ มันหยุดคิดมันหมดสิ้นคิดอะนะ มันไม่มีปัญหาหรอก ที่มันมีปัญหาเพราะมันคิดนี่แหละ เดี๋ยวก็คิดถึงคนนั้นคิด ไปโน่นไปนี่อยากไปโน่นไปนี่เห็นไหม แต่หลวงตากลับไม่มีก็เฉยๆอยู่ มา ก็นิมนต์ไปก็ไม่อยากไปนะแต่ก็ไป พอนิมนต์ไปฉันข้าวอยู่ที่อื่นอยู่ไปอยู่บ้านคนเขากินข้าวก็กินไม่ค่อยสะดวกหรอกไม่อร่อยหรอก ไม่เหมือนกินอยู่ที่บ้านเราอยู่ที่วัด จริงๆไม่รู้จะอยากไปกินทำไมที่บ้าน แต่ก็ต้องไปตามหน้าที่ อ่าเห็นไหม เพราะฉะนั้น ตั้งแต่เดินมาถึงปีนี้ที่เราให้ฟัง เห็นความ เปลี่ยนแปลงยิ่งสังคมสมัยนี้ โดยเฉพาะความเปลี่ยนแปลงของคนในสังคม แปลกเนาะ แปลกไหม อ่า แม้จะเห็นสสฝ่ายค้านเลือกรัฐบาล <laughs> จริงๆนะ <laughs> เออ ก็เป็นครั้งแรก ไม่รู้จะมีครั้งสองครั้งสามไหม อ่า มันก็แปลกไหมล่ะ มีเสียงหกเจ็ดสิบสี่เสียง แต่พรรคใหญ่ ไปเลือกพรรคเล็กๆให้เป็นรัฐบาล <laughs> หลวงตาก็ ต่อไปก็คงเห็นอย่างอื่นเรื่อยๆอยู่เนาะ ถ้ายังไม่ตายเนาะก็จะไปเห็นเรื่องเห็นไหม มันก็จะเป็นของมันไป มันไม่เป็นดังใจเราหรอก นะเราก็ยังเฝ้ามองดูโอ้อนิจจังเนาะ ยังไง เห็นคนไม่รู้จักกันด่ากัน ก็เห็นยุคนี้สมัยนี้แหละ ไม่รู้จักกันไม่เคยเห็นหน้ากันไม่เคยคุยกันแต่ด่ากัน เจ้ากันจะฆ่ากันให้เป็นให้ตายอะเนาะ ทั้งที่ไม่รู้จักกันนะ มันก็ยุคนี้แหละ โจรก็เป็นโจรแบบใหม่เนาะ เมื่อก่อนเสือใหม่เสือใบเสือโพเนาะ อ่าเอาปืนไปปล้นเนาะต้องเดินไปเนาะปืนเอาปืนจี้ปล้น อ่าขโมยก็ต้องไปแอบย่องไปแบกไปของทุกวันนี้ กับเป็นโจรแบบใหม่ลักแบบใหม่ปล้นแบบใหม่เนาะ นี่แหละมันเรียกว่า เราจะได้เห็นไปเรื่อยๆนี่แหละคือความเปลี่ยนแปลงของคน นะ ดูแล้วเหมือนพัฒนา เหมือนทันสมัยเหมือนก้าวหน้า แต่จิตใจคนกับ รุ่มร้อน ดิ้นรนผิดปกติกว่ายุคสมัยก่อน สมัยก่อนคนคนต้องมีศีลมีธรรมมีน้ำใจไง สมัยนี้คนก็โอ้เด็กก็ไม่เห็นหัวผู้ใหญ่ไง เออ ตีตนเสมอท่านฮะเห็นไหม เออ นะ แล้วก็ไปเรียนสูง เรียนแล้วมีความรู้แต่เรียนยิ่งสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งด่าคนแก่คนที่ไม่ได้เรียนมากเท่านั้น ก็แปลกประหลาด ที่จริงเรียนสูงสูงแล้วจะรู้จักความเนาะ <laughs> เรียนแล้วก็ไม่รู้จัก ไม่รู้จักศีลจักธรรม <laughs> จริงๆนะ ยิ่งไปเรียนรู้มากเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่เคารพคนไง แทนที่จะเป็นคนดีมีน้ำใจเนาะเรียนสูงเนาะ มีความรู้ความสามารถ น่าจะไปช่วยเหลือคนได้เยอะเนาะถ้ามีความรู้ความสามารถ <laughs> แต่กับกาลปัด เหมือนประเทศที่สิงคโปร์ญี่ปุ่นนะแต่ อเมริกา เป็นประเทศที่เจริญทางวัฒนธรรมประเทศที่พัฒนาว่างั้นพัฒนาแล้ว แต่ก็ได้ยินข่าวจัดอันดับการฆ่าตัวตาย ติดอันดับหนึ่งของโลก ประเทศที่พัฒนา ประเทศที่ไม่พัฒนายากจนที่สุดกับไม่ฆ่าตัวตายคน หรือว่าคนจนยังไม่อยากตายเนาะ แต่คนรวยกับอยากตายอย่างเงี้ย เออมันก็แปลกดีเนาะกับตลปัด เนาะ จริงไหม เออ อย่างญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหติดอันดับเลย top top ของโลกเลยเขาบอกญี่ปุ่นนี่เจริญมากนะ อเมริกาเนี่ยติดอันดับหนึ่งเลยฆ่าตัวตาย กับไม่มีความสุขประเทศเล็กๆยังอะไรนะภูภูฐานเนี่ย เขาสำรวจกับมีมวลความสุข ที่สุดอย่างเงี้ย อะไรล่ะถึงเรียกว่าสุขว่าทุกข์ทีนี้ลองกลับมานะ อะไรล่ะวัตถุทำให้สุขจริงเหรอ ความสะดวกสบายทำให้สุขจริงเหรอ มีความสุขนักหนาเนาะ ขนาดเปิดน้ำตัวนี้มันไม่ได้อยากเปิดกินแล้วนะ เออมันมันสั่งด้วยเสียงอัตโนมัติไหลเข้าปากเลยอย่างเงี้ย ตอนนี้มันกินเหล้ากินอะไรมันไม่อยากกินทางปากแล้วแล้วมันจะฉีดเข้าทางเส้นแล้ว จริงไหมอยากกินเหล้าเมื่อไหร่ก็เดินไปทางโต๊ะแล้วก็เสียบเข้าเส้นเลือดเลย เจ้ยปากก็กินกับแก้มเฉย จริงไหม อ่า จริงไหม เออ โรคภัยคนก็เพิ่มขึ้นนะประเทศที่สะอาดถูกหลักอนามัย โรคชนิดใหม่ๆก็พัฒนาขึ้นเยอะเลย เออแปลกมาก เออ หมอก็ดีเครื่องมือแพทย์ก็ทันสมัยโรงพยาบาลก็ทันสมัย แต่อายุคนกลับสั้นลงลดลงทำไมมันสวนทางกันเนาะ เนี่ย อันนี้เป็นข้อสังเกตของหลวงตา มาเล่าสู่ฟังเนาะ เออ หลวงตาก็เลยน้อมถึงคำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพุทธทำนายไว้ ว่าอนาคตอันไกลโพ้นเนาะ ท่านไม่ได้มาทำนายนะท่านมองเห็นด้วยปัญญาญาณ ว่าจิตใจคนจะต่ำทรามลงเสื่อมลง พ่อกับแม่ก็จะโกหก พี่ชายกับน้องหญิงกับพ่อแม่จะเสพสมดังสัตว์เดรัจฉาน อายุสิบปีจะแต่งงานแล้ว คือมีเพศสัมพันธ์แล้ว เราไม่เชื่อหรอกสมัยก่อน เพราะตอนเราอายุยี่สิบยังไม่รู้จักคิดรักใครเลยคิดก็ไม่กล้า แต่สมัยนี้หลวงตายังไม่ตายเลยเนาะ ผ่านมาเริ่มเห็นแล้ว ตอนนี้สิบสองสิบสามขวบมีผัวมีลูกแล้ว อ้าวนะ อันนี้ยังไม่ไกลโพ้นเลยสองพันกว่าปีเนาะ ถ้าอีกสักห้าพันปีหรือหมื่นปีล่ะ เห็นไหมมันเริ่ม จิตใจของก็พัฒนาเรื่องกามราคะ นะเรื่องความโลภกิเลสเพิ่มขึ้นมากมายมีแต่เพิ่มเรื่องกิเลสเพิ่มความสะดวกสบาย กิเลสแล้วนะชอบใจพอใจนะ คนเรากับหาได้หา แย่งชิง ทรัพยากรไม่ด้วยว่าจะวิธีไหนผิดศีลธรรมก็เอาโกงก็เอา โกงกินสารพัดเห็นไหม นี่ถ้าอีกสักถ้ายังไม่ตายเนาะผ่านไปอีกสักยี่สิบปีนี่ก็จะเห็นอะไรมากมายเนาะอืมขนาดมาหกสิบสามย่างก็หกสิบสาม เห็นอยู่ในเมืองไทยเกิดมาในเป็นคนไทยเนาะ อยู่แบบไทยๆเป็นพระก็เป็นพระแบบไทยๆ เออ ก็เลยเพิ่งพศนี้กลับมี ยิ่งยิ่งเห็นความเปลี่ยนแปลงมาก ตอนนี้ตำรวจก็ต้องทำหน้าที่มาจับพระแล้วอย่างเงี้ยตรวจสอบพระต่อเอา เมื่อก่อนต้องมีสำนักงานพุทธเนาะ พอมีเรื่องก็ มอบให้พระมหาเถระ เข้ามามาจัดการกันคณะสงฆ์กันเองเนาะแต่ไม่ทันท่วงทีไม่ทันใจว่างั้นต่อจิโก วัยรุ่นไม่ทันใจ นะ ก็เลยเอา ตำรวจมา <laughs> เพราะเขาไม่ค่อยไปจับโจรหรอก ถ้าลองไปตรวจสอบ คนชอบโกงคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะไปตรวจสอบดูนะ ไม่ต้องมาตรวจสอบพระหรอกกูว่าหนักกว่านั้นนะนะ กูว่าเป็นหมื่นล้านแสนล้านนะพวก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 โกงอะนะ ตอนนี้ก็เลยไม่ได้หันมาทางพระดีกว่าว่างั้น มันก็เป็นเรื่องประหลาดนะ ไม่ได้นะทุกวันนี้จับสึกยังไม่พอนะ จับติดคุกด้วย ยึดทรัพย์ด้วยว่างั้นต้องเหมือนเดิมว่างั้น ต้องอยู่ในภายใต้กฎหมายเดียวกันพระสงฆ์ เพราะพระสงฆ์ก็ต้องอยู่ใต้กฎหมายเออ อ่าโยมด่าพระได้ฟ้องพระได้แต่พระห้ามฟ้องโยมนะ ผิดวินัยว่างั้น จริงนะพระเขาไม่ฟ้องโยมนะ ผิดวินัย ที่พอโยมจะพระจะฟ้องโยมในผิดวินัย แต่โยมฟ้องพระตรวจสอบพระเนี่ยไม่ผิดวินัยนะผิดกฎหมาย ต่อไปจะเห็นเรื่องประหลาดมากกว่านี้ ในสังคมในในของความเป็นคน ดูดีๆนะ นี่เห็นไปไลฟ์สดด่าพระ ไอ้หัวโล้นไอ้นอนไอ้นี่เนาะ จริงไหมกูไม่นับถือมึงหรอกว่างั้น เขาส่งคลิปให้ดู ที่จริงก็น่ามาด่ากูต่อหน้าก็ได้นะถ้ามึงเจ๋งจริงกูว่า กูจะได้ต่อยให้ <laughs> มึงนับถือไม่นับถือมึงก็ไม่ต้องมาด่าหรอก จริงไหมล่ะ มึงไม่นับถือก็ช่างหัวมึงสิ มึงไม่ต้องมาด่าหรอกจริงไหมเป็นสิทธิ์ของคุณจริงไหมล่ะคุณจะนับถืออะไรจริงไหม ไปหาว่าพวกพระนี่อ่อนแอหนีปัญหา กูหนีมึงนี่แหละ หนีพวกโง่ๆอย่างเงี้ยแหละ ไม่อยากเชื่อกูเลยมาอยู่ป่า <laughs> จริงไหม นึกว่าตัวเองฉลาดด้วยเหตุผลต่างๆนานา จริงๆนะ ประเทศไทยเนี่ย กฎหมายจราจรเนี่ยมึงเชื่อไหม ห้ามวิ่งเกินแปดสิบ เก้าสิบ แต่รถยนต์เนี่ย หกสิบแรงม้าโอ้หกร้อยแรงม้า <laughs> เครื่องแรงเร็ว จริงไหม ทำถนนมาแต่ห้ามวิ่งเกินเก้าสิบนะ มันผิด <laughs> แต่ทำเครื่องยนต์แรงๆเนาะ เออมันก็แปลกนะ มันไม่สมดุลกันเนาะสอดคล้องกัน เนี่ยเนี่ยอันนี้ไม่ได้พูดเล่าให้ฟังไม่ได้เรียกร้องอะไรจากใครนะพูดเป็นกลางๆ พูดถึงเรื่อง อ่าหลวงตาเก้าหกสิบสาม หกสิบสามย่างหกสิบสามว่าเกิดมานานนานหกสิบเนี่ยหกสิบสามปี อ่ะก็เลยเห็นอะไรมามากก็เลยเล่าสู่ฟัง พวกที่เกิดก่อนหลวงตาเนี่ยจะไม่สังเกตหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะหลวงตาก็เลยเล่าให้ฟัง อาจจะมีคนเกิดก่อนหลวงตาเนาะ เออ จริงนะ โยมฟ้องพระได้นะ สืบสวนพระจับสึกได้เอาจิตคุกได้ แต่พระไปฟ้องโยมไม่ได้ผิดวินัยว่างั้น พอพระจะเอาเรื่องเนี่ยผิดพระธรรมวินัยไง เออพอมาเอาเรื่องพระนี่ผิดกฎหมาย <laughs> เข้าใจไหม เออแปลกประหลาดไหมล่ะ เหมือนเจ้าอาวาสเนี่ยเจ้าอาวาสเนี่ย ถ้าถ้ามีเงิน ถ้าเจ้าอาวาสมีเงิน ตายไป ตกเป็นของสงฆ์ แต่ถ้าเจ้าอาวาสมีหนี้ตายไปหนี้เป็นของญาตินะ จริงๆพวกญาติกูรีบมาใช้หนี้ให้กูนะเว้ย <laughs> ถ้ากูตายไปพวกมึงก็ใช้ใช้หนี้อยู่ดี เนาะแปลกประหลาดไหม เออ เนี่ยพูดถึงเรื่องโลกเรื่องธรรมะเรื่องโลกมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆสมัยพุทธกาลก็เป็นแบบหนึ่งสมัยนี้ก็เป็นแบบหนึ่งเนาะ เขาเรียกว่า ปฏิรูปหรือพัฒนาก็แล้วแต่ละเนาะ ด้วยเหตุผลกลใดก็ไม่รู้ล่ะเนาะ แต่อยากให้พระอยู่ในพระธรรมวินัย ในขอบเขตมันก็ถูกต้องแล้วเนาะ แต่โยมอุบาสกอุบาสิกาก็อยู่ในกฎกติกาของอุบาสกอุบาสิกานะ จริงไหม เออประมาณนี้ มันก็ค่อยจะถูกเนาะ แล้วก็พูดตลอดโอ้ยนี่บวชมาหากินกับวัดนี่ บวชมามึงจะให้กูหากินตามโรงแรมมึงไง ล่ะ เออบวชมาต้องหากินตามโรงแรมโรงเรียนนะแบบเงี้ยหากินตามตลาดอย่างเงี้ยอย่ามากินในวัด <laughs> มันคิดอะไรของมันนะนะ แปลกๆมีคนแปลกๆเนาะมียายคนหนึ่งอายุประมาณเจ็ดสิบกว่านี่แหละแกใส่ผ้าเช็ดตัวแล้วก็ไลฟ์สดแล้วก็เต้น เนาะ โอ้โห ใน TikTok มีหลายคนเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเลย เห็นไหมเห็นไหมใครเข้าไปดู TikTok เห็นไหม ใส่ผ้าเช็ดตัวนะ ประมาณเจ็ดสิบกว่านี่หรือยังไงกูไม่รู้อายุแกเนาะ แกทำแบบเซ็กซี่ มีคนบอกว่าให้ดูแบบศิลปะ โอ้ ศิลปะมันเป็นอย่างนี้เหรอ มันก็ประหลาดขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม ตอนนี้ที่เด็กมันทำมันก็ต้องทำตามผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ยังทำได้เนาะ แต่ไม่น่าทำหรอกผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ขนาดนั้นละเนาะ กูมองแล้ว <laughs> เออ กูก็เห็นกูก็ไม่ตั้งใจเห็นหรอกไม่ได้ว่าแกหรอกเนาะ เออเราเป็นพระเราไม่ว่าหรอกทำไปเถอะ อยากทำยังไงสิทธิ์ของท่าน ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าหรือมั้ง หรือยังไงหรือแปดสิบเนี่ย ใส่ผ้าเช็ดตัวมาโชว์สิ่ง โอ้ประหลาด เนาะอนิจจังทุกขังอนัตตา เนาะ เออ เอา เอาพูดมากก็มากเนาะ เตรียมตัวกินข้าวดิ <laughs> สาธุ